วันนี้ครับเป็นวันที่เรา เตรียมทุกอย่างมาเพื่อวันนี้จริงๆครับ เราขอแค่2เซต แล้วเราทำได้แล้วเรารู้สึกแบบหมดอะไรแล้วเราแบบ happy สุดๆแล้ว
ครับ
คือตอนเนี้ยผมบอกตรงผมเจ็บมากร่างกายฝืนเล่นแบบให้มันจบใน
เจ็บเจ็บ ครับ
leg 2ไป ผมยินดีใจกับน้องๆทุกคนครับที่ร่วมกันสู้แล้วก็ทาง เอโฟเอสที่สู้กับพวกเราแบบเต็มกำลังครับกองเชียร์แบบสุดยอดมากครับ
ครับ ครับผมอ่ะพูดถึง Final Four หน่อยพี่เจี๊ยบ
คือจากผมก็ขอเกริ่นจากใจเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมภูมิใจมากที่สุดในการเล่นวอลเลย์ตลอดชีวิตผมเพราะว่า จากทีมเกาะกูดคือเริ่มจากศูนย์ครับเพราะเราไม่เหลือใครเลยตอนที่รู้ว่าจะต้องกลับมาเล่นที่จริงผมเลิกเล่นไปแล้วเขาขอให้กลับมาช่วยผมก็เลยยินดีกลับมาช่วย
ครับ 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 ครับ
แต่วันนี้ในความที่เราไม่พร้อมอะไรเลยกลับกลายมาเข้าเป็น Final Four
ครับ
ในวันนี้รู้สึกภูมิใจกับน้องๆทุกคนน้องๆทุกคนก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณ เอโฟเอสนะครับที่สนับสนุนแล้วก็เกาะกูดคาบาน่าด้วยครับ
ครับ
เราทะลุเป้าแล้วครับเราจะไปฉลองกันที่เกาะกูดคาบาน่าที่ตราดครับ
ครับ
แน่นอนครับขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ พี่เจี๊ยบผมมีคำถาม